สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen และ
เชื่อครับ
และวันนี้เรากลับมาพร้อมกับเกม
Resident Evil หก
เย้แล้วหลังจากที่เราเคลียร์ลีออนกับคริสไปแล้ว เราก็จะเข้าไปเล่นโหมดของเจคซัลลิแวนใช่ไหม
แคมเปญแคมเปญ
เออเออโหมดแคมเปญของเจคซัลลิแวนเอ้ย
อ่า
มันนามสกุลอะไร เจคเวสเกอร์อะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> ไม่รู้เว้ย
เรา spoil กันไปในโหมดคริสแล้วว่าเจคเป็นลูกชายของ เอ้ย ตั้งแต่ลีออนแล้วป่ะ
เออน่าเดี๋ยวละ
โอเค เพราะงั้น ก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังกันแล้วนะ
คิดว่า
กูเป็นลูกชายเวสเกอร์ โอเคป่ะ
<laughs>
ผมอยากรู้จริงๆว่าโหมดเจคเนี่ย ผมจะสามารถวิ่งแบบเวสเกอร์ได้ป่ะ
ยังไงครับฟิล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 
ฟิลฟิลฟิลบูบากบูบากฟิลฟิล
คือถ้าผู้เล่นมันจะโกงขนาดนั้นนะ
<laughs> นั่นน่ะสิ
เฮ้ยนี่นี่นี่เทได้
มาแล้ว December twenty-fourth twenty twelve เป็นช่วงเวลาที่ mission ของคริสเลยนี่หว่า อ่ะอ่ะผิวปากผิวปาก
Apple
Apple จริงๆแล้วเจ๊มี Death Note อยู่นะครับ ฮะ ฮะ
มันเป็นไม่รู้ว่ามันเป็นหลอดสีฟ้าเพชรใช่แอนตี้ไวรัสเปล่าวะ
น่าจะเป็นแอนติบอดีป่ะ
เออแอนติบอดี
หืมเยี่ยพวกนี้มันฉีดหมดเลยอะเฮ้ยน้ำตาลในเลือดกูเกินเฮ้ย
ไม่ใช่แล้วเป็นเบาหวานแน่เลย
แบบไอ้พวกเฮียนี่ฉีดอินซูลินกันอะไรเงี้ย
Stuff do anything for you yet? It's supposed to be some kind of energy booster, but
หืม
I don't feel any different.
อืม
You know, between me and you, I think we should ask for more money.
อ้าวอ้าวยังไงครับเนี่ย
A lot more.
อืม
Pretty sure this wasn't part of the contract.
มึงทำแอปเปิลกูเสีย
<laughs> กูอยากกินแอปเปิลเป็นลูก กูไม่ได้ ต้องการให้มึงสับ
But I am willing to renegotiate.
อ๋อเฮ้ย กูว่ากูได้วิ่งแบบเวสเกอร์แน่ๆเลยว่ะ
เช็ดโด
<laughs>
Did you take your dose?
Yeah, if you want your own head, you gotta sign up with the lady downstairs.
With the lady downstairs.
Wouldn't recommend it, though.
เอ้ยเอดา
เอด้าปะวะ
No question.
เมื่อกี้เอ ดา
You've got the antibodies.
อ้าว
Thank you very much. Wait, what?
You could be the key to saving this world, Jake Mueller.
เจคมิลเลอร์
Better save myself first.
อ้าวเฮีย
นี่นี่เท่เท่
นี่ไงเอเดอ
นั่นเอดาจริงด้วยอีเอดาปลอม
เฮ้ยไม่รู้ <laughs> อย่าเพิ่งดิ
อีเอดาจีน <laughs> ชุดมันสีน้ำเงินน่ะเอดา
You lose something?
จีน
Just my balance. I'm fine. Sherry Birkin, the United States.
Yeah, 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 good for you, but I'm really the
<laughs> ก็ส้นตีนว่ะ
เออ
You coming?
เสียงเพลงเข้าปะ
ไม่ไม่
โอเค
ฮะ
อ่าโอเค แล้ววันนี้ผมก็รับบท
Those things up there are
ไม่
เป็นไอ้กวนตีนนะครับ
J'avo. They're the B O Ws the insurgents
That explains why there's a shitload of B S A A troops here.
แล้วผมจะชื่อแม่ นางอะไรล่ะเงี้ย
We need to get out of the country without drawing either party's attention.
เราต้องออกไปจากที่นี่โดยที่จะไม่ต้องดึงดูดความสนใจของ Juvavo และ บี เอส เอ เอ เฮ้ย มือถือกูรุ่นอะไรเนี่ย
ไหน
ทำไมรุ่นนี้มันดูแบบ
ไหนไหนหาดูหน่อยหาดูหน่อยไปที่สว่างสว่างได้ไหม
แม่งดู Android อ่ะ
ไหนวะ ทำไมกูไม่เห็นเฮ้ยไม่รู้ว่าผมเห็นเป็นแผงเขียว
เออ นั่นแหละแผงเขียวๆนั่นแหละ
ๆจริงดิ
เออ
ของผมเป็นรุ่นเดียวกับพวกลีออนอะ
ของผมแม่งเป็นแบบ Android อ่ะ
อะไรวะ
กูอดใช้ iPhone อ่ะ เราต้องรีบไป ทำไมตัวมันดูโหดจังวะ แง่เลยไม่ไม่ไม่อะ อืม โอ้โอ
คงคงยังไม่ต้องทำอะไรมั้งตอนนี้
น่าจะยัง แต่แม่งยิงเราอ่ะ
เขาไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
Goddamn B S A A, what the hell are you shooting at?
นั่นเด
Everyone in your platoon is one of those J'avo now. And you're dressed just like them. Come on, we have to get out of here.
โอเค อ้าวอ้าวเชอรี่
ก็
เชอรี่
นี่นี่ก็ดูไว้ด้วย แม่งเดี๋ยวโดนยิงเดี๋ยวโดนฟรี
แล้วเชอรี่แต่งตัวไม่เหมือนกันแล้วทำไมยังโดนยิงอยู่วะ Checkpoint
Man, look at this circus. You got any popcorn?
อืม
Stop gawking, we don't have time.
ถ้าพวกมึงปืนจะโหดกันขนาดนี้นะ กูเป็นไอ้กวนตีน ใครกวนตีนกูมึงต้องตาย เพราะกูกวนตีนได้คนเดียว
เหี้ยเลยวะตะกาอะไรของมึง
<laughs> ตากะกูพังแล้ว กูเป็นเจ๊งเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อ
อะไรมึง อะไรมึง โอ้ยเหี้ยละ ระเบิด จี พี อาร์ เอส Android ทำอะไร เอ้ย จี พี เอส Android เป็นไงบ้าง ว้าว ว้าว
It's fucking chaos out here.
I know.
ไม่บอกกูเลย
Grab some cover. I'm supposed to get you out of here in one piece.
เออ กูต้องกลับไปในชิ้นเดียวแหละ นี่ไงมึง ไปกวนตีน บี เอส เอ เอ ทำไม
เลือดลดว่ะเฮีย
Oh no เชอรี่โอ้ยเฮีย อาร์ พี จี หน้ากูเลยสัตว์ ขึ้นมา
เจาะเจาะพอเจาะพอเจาะพอเออ
เจาะแล้วเจาะแล้ว นี่แน่เหยียบแม่ง ไปกวนตีนเขา กูบอกว่ากูกวนตีนในคนเดียวโอเคป่ะโอเคป่ะ นี่นะมึง นี่มันท่าคิงจากเทคเคนห้านี่หว่า
Come on you gotta get out of here. Oh yeah oh fuck
In one piece อืม
อ่าอ่า
เอ้ย นี่เราเล่นโหมดอะไรกันเนี่ย
แคม
Veteran ใช่ไหม
อ่าเวทเอ็น
ไม่มีกระสุน drop เลยอะ
นี่ไงผมเจอแล้วเนี่ยกระสุน
ขอบคุณ
Oh no
โน่ทหารโดนตี กูขอโทษที่กูทำอะไรไม่ได้
อ้าวเออว่าทำอะไรไม่ได้เลย
คุณอยู่ไหนอะ
ข้างหลัง
Hey!
ไอ้กูรู้แล้ว
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย คุณบอกว่าพวกคุณต้องพาผมกลับไป
All right, first things first. I want two hundred thousand up front, another two hundred when this is over. Oh, and B O Ws, those are extra. An additional grand each.
I'm not here to hire you.
What? Why are you here?
<laughs>
Your blood.
What are you, the Red Cross or something?
อืม
No, listen, those things that attacked us. They were all exposed to a new virus called the C virus.
Uh-huh.
The same strain that you just took a dose of. It didn't affect you because you've got the antibodies. Right now, we're racing against a global bioterrorist attack, and we needed a vaccine yesterday.
อืม
We need you, Jake. We need your blood.
ผมชอบหน้าเจ๊กแปลก
ทำไมครับ
ๆมันมันดูมันดูเลวอะแต่ว่ามันก็แฝง ไปด้วย
Fifty million dollars.
ความเป็นพระเอกอะ
What?
Cash. Non-negotiable. That'll get you one pint.
หน้าพวกพันลองอะพันลองที่โหดๆหน่อย
เออ โอเค สรุปว่า กูต้องได้เงินห้าสิบล้านใช่ไหม เอาตังค์มา ไม่งั้นกูไม่ไป กูวิ่งออกไปตายอะ
ไม่ให้ ไม่ให้
<laughs>
เอ้ยมี green herb ตรงนี้
โห กูขอห้าสิบล้าน
ไอ้เหี้ย
กูได้ green herb ขอบคุณ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำไมกูกดช่วยไม่ได้ล่ะ
กูกูกดเสร็จแล้ว
<laughs> ทำอะไร
Looks like they're expecting us. We're gonna have to shoot our way out.
Agreed. We don't have a choice now.
เย็บ ลาลาลา มีวิตามิน ซูเพล็ก มีกระสุนด้านหลังนะ
ไหนวะกระสุน
เห็นปะ
ไม่เห็นมี drop เลย
หลังนู้นเนี่ย
ช่างแม่ง อ้าว
ลาลาลา ยังเป็นพวก อาร์ อี ห้า อยู่นะครับ ยังไม่ยากอะไร วึด
อะไรของมึง
นู่น
นี่เขาเล่นอย่างนี้
เจ็ ด
นี่เขาเล่นอย่างนี้
nice
วัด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 เวท
วึบ ลงบันได
ข้างล่างกันแหละหัว
อ่ะทางนู้น
เอ้า
เขาบอกให้ผมไปทางนี้ เขาบอกให้ผมขึ้นไป
มันต้องลงอีกด้านหนึ่งอ่ะ
<laughs> เอ๊ะ
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ ใช่ป่ะอ้าวไม่ใช่เว้ยเอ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 ้ย
ใช่ใช่ มีคนยิงเราจากข้างบน
ข้างล่างนั่นไง
โอ้โอ้ god
ลบ
เห็นละ หล่นไปละ เห็นในนี้ป่ะ เอ็มเล่ม
ไหนวะ
นู่น
ไหน ไหน ไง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  อ๋อ
เลงขึ้น ได้แล้วนะ
ก็เด็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิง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 ไปไง
เจ็ดบุ้ม
อะ
What are you waiting for?
ไปไงอะ
โดนมาสิ
Do I look like a circus acrobat to you? I'll find another way, just don't wander off too far.
บายบาย
Don't worry. I ain't running till I get my money.
อะไรอะ งอนแล้ว
<laughs>
ไปนี้ก็ได้เชอะ
ผมโดดได้ว่ะ I'm sorry
ไม่ได้
นี่ไงทางนี้ ลงมาด้านล่างอ่ะ ผมมีปุ่มช่วยคุณขึ้นไปด้านบน
นี่
Give me a hand.
เอามือไหมาให้ฉัน
เออ
This is starting to feel like work.
ถอดมือไหมาให้ฉัน
ทำไงวะ กูไม่ใช่ตัวก้อนเนื้อนุ้ย
เลือดผมเหลือแค่นี้เอง
ไอ้เหี้ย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  Come on
กูไปไม่ได้อีกแล้วอะ
อะไรวะ โดดธรรมดานี่แหละ ไม่มีอะไรหรอก
เนี่ยมันเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรเชอรี่ อ๋อนี่ไง
มึงก็ต้องขึ้นมาตรงนี้กูไปไม่ได้เออ
โอ้ยเชอ
Easy does it.
สุภาพบุรุษหน่อยสิเชอะ
รี่ เฮ้ยเชอรี่ มึงเป็น agent อะไรมึงโดดไม่ได้เนี่ยฮะ
มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยอะไรวะ
โอ้กูเป็นพระรองไงไอ้สัตว์เอ้ย
เหยียบเหยียบเหยียบ
อะไรของมึง บ้าจริง
โอ้ยนี่มึงยังไม่ช่วยกูเลย
Looks like the B S A A have got their work cut out for them.
โอ้ยถึง นู่น
นี่
You don't know the half of it.
เราแล้วเว้ย
ไงที่ตรงสะพานอ่ะ
Last I checked, my employers had a tank parked on the other side of the river. The only way the B S A A are leaving that bridge again are in body bags.
No, you're wrong. I'm not resorting to nuclear action.
อืม เฮ้ยเฮ้ยหลัง อ้าว
อะไรวะ
อะไรวะโคออฟเยอะจริง
อ่ะโดดขึ้นมาสิ
สัตว์ กูไปทางนี้อะ กูไปยังไงอะ
อ้าว
อ๋อ โอ้แล้วกูต้องกายกรรมเนี่ยนะ ขอบคุณ บ้าจริง
ฉันช่วยถีบให้กับปวด
บ้าจริง Help อ้าว
What the hell?
What's going on here?
I'm not one of those roided out freaks, you morons!
God damn it! I'm going to die. I'm going to die. อือ Get up, you Jake. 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 ยิง missile ใส่กูด้วยขอบคุณ
เอ้า
ยิงกูทำไม ยิงกูทำไม อือ
เอ้า fuck you
กูมาถึงแล้ว
เอ้า เอ้าอ๋อ แม่งเอ้ย
Are you okay?
เอ้า ไอ้ไอ้เอ้ยโถ่เว้ยอ้า
นี่นะมึง ถ้ากูทำได้กู dropkick มึงไปแล้วไอ้สัส
แม่งเอ้ยลุมผู้หญิงตัวเล็กๆได้ยังไง พวกไรยางอาย
ไปไป
พวกไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษ
แล้วเฮเลน่าล่ะเธอ
เฮเลนาก็สาวแก่ง
โอเค
เชอรี่เป็นแค่ผู้หญิงผู้หญิงตัวเล็ก
นี่มึงจะเอาเชื้อ อาร์ อี สองมาเหรอ แม่ง ตอนเล่นภาคสองนี่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยสักอย่างนึง
ๆเออ
มีแค่สเปรย์ฉีดตูดอยู่ขวดเดียว
What do you think? Fight or flight?
โอ้โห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 
อ่ะหันมองเลยมึง หันมองเลยมึง เออ กดสี่เหลี่ยม X เลยมึง อ่ะโอเคกลัวไป ผมได้ achievement มา วู้ฮู้ สู้เพลง
อีตัวข้างบนตายละ
โอเค มันมาเรื่อยๆว่ะ
ทางนี้
มาไอ้สัตว์ มาไอ้สัตว์
โอ้ยไม่มีไม่มีกระสุนเพิ่มอ้อกระสุนหมดแล้ว
โอ้ยลบ
อ้าว
มาไอ้สัตว์อืม เหี้ยเกาะบังอือ
โอ้ย
Headshot bitch มากู quick shot ก็ได้สัตว์เอ้ย อือ
อ้า
ไว้หลบเถอะ ถ้ามันจะมาขนาดนี้ ไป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 
โอ้โห
อืม อือ
ลุมกระทืบมัน
อะไรวะ ไอ้พวกเหี้ยนี่
ยังไงดีวะ
ถ้ามึงจะยิงกันเป็นกิจวัตรประจำวันขนาดนี้น่ะนะ ฆ่าละ รีบมาเร็ว
ก็ดิ แม่งไม่มีอาวุธแล้ว
อะไรวะคุณกระสุนหมดแล้วเหรอ
เออดิ
โหดไปปะ
ผมมีแค่กล่องเดียวเอง
คุณเข้าใจความรู้สึกผมอย่างที่เป็นคริสที่ต้องถือมีด